หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องตำบลไม้ยา เพราะที่นี่เขาเด่นเรื่องธรรมชาติ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยากหนีความวุ่นวายในเมืองมาพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางธรรมชาติ ไม้ยา คือสถานที่ที่พวกเราอยากแนะนำ อ่างเก็บน้ำห้วยก้าง เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้น มีไว้ให้ชุมชนได้ทำการเกษตร หรือเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น ที่นี่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ อากาศเย็นสบาย นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวกันได้ ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน เมื่อมาถึงที่นี่ คุณจะเป็นเหมือนคนในชุมชน นอกจากอ่างเก็บน้ำไม้ยาของเรายังมีป่าชุมชน และน้ำตกอีกด้วยนะ ซึ่งป่าชุมชนที่ไม้ยา เป็นป่ากว้าง ติดกับอ่างเก็บน้ำและชุมชน ที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ รักษาพื้นป่านี้ไว้ให้กับสัตว์ป่า เพราะในป่านี้มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่หลากหลายชนิด เช่น ผึ้งหลวง นกยูงป่า และสัตว์ป่าอื่นอีกมากมาย โดยเฉพาะนกยูงที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง มักออกหากินช่วงเช้าและเย็น ชาวบ้านจะเตรียมน้ำ อาหาร มาวางตามจุดต่างๆ เพื่อที่นกยูงจะได้ไม่สร้างความเสียหาย ต่อผลผลิตทางการเกษตรของชุมชน น้ำตกห้วยตาดทอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอีกที่หนึ่งของไม้ยา เป็นน้ำตกที่มีธรรมชาติล้อมรอบ บรรยากาศเงียบสงบ และยังมีแม่น้ำลำธารที่ใสและเย็นสบายทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทางไปยังน้ำตก อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ว่าธรรมชาติสวยงามขนาดไหน ธรรมชาติเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ความงดงามของธรรมชาตินั้น ช่วยในการฟื้นฟูจิตใจ และช่วยบรรเทาความเครียด ความเหนื่อยล้า หากอยากรู้ว่าธรรมชาติแห่งนี้ดีอย่างไร คุณต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง ไม่แน่ว่าคุณอาจจะหลงรักไม้ยาแห่งนี้เข้าแล้วก็ได้